สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่โอกาสนี้นะครับ จะพาไปเยี่ยม และไป อาจารย์บุญมีนะครับที่เคยให้โชคแม่นมากนะครับหลายงวดที่ผ่านมาแล้วล่ะครับตอนนั้นมา ท่านท่านก็ให้ อย่างแม่นยำเลยนะครับตอนนั้นให้สองแปดก็ข้อสองแปด สองแปดกลมๆเลยนะครับเด้อโอ้ยหลายงวดแล้วครับที่พ่อคา พาเลาะ ไปดำไห้ดำหน้าครับเห็นไห้เห็นหน้าครับงานประจำเลยบ่ได้มายามท่านเที่ยวเมื่อใดโอกาสได้งามเดี๋ยวจะพาไปหาเพิ่นเมื่อครับเพิ่นสิอยู่วัดบ่ ถ้าเพิ่นบ่อยู่วัดก็ต้องรอเป็นมื้อใหม่นะครับเนาะมาฮอดวัดพอดีพอดียาคู่ ยาคู่ยาคู ยาคูเขา กำลัง ทำความสะอาดวัดนะครับผมยาคู่ขาวครับแต่ว่าชื่อเพิ่นชื่ออาวเขียวนะครับเพิ่นมาบวชเป็นยาคู่ผมได้เปลี่ยนชื่อเพิ่นไหมเลยเปลี่ยนว่ายาคู่ขาวเนาะ ครับเอา ต่อไปนี่สิไปหาอาจารย์บุญมีครับผู้เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภพูดยืนอยู่ไกลครับผมปะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ บ้าพออาจารย์บุญมีเพิ่นอยู่พอดีพอดีนี่แหละครับ ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาตั้งแต่หลายงวดแล้วครับเพิ่นให้เวียนเล่นสองกับแปดเอาวันนี้มาพ่อเพิ่นพอดีพอดีครับกราบนมัสการครับเนี่ยอาจารย์ครับผม
สาธุสาธุ
ครับผมบ่ได้มาเยี่ยมมาเยี่ยมจักเที่ย
มากำลังทำความสะอาดอยู่นี่แหละ
ครับผม
คุณโยมเอ้ยทำความสะอาด
ครับผม
มันหกหลายใบไม้ต้นไม้ใหญ่มันก็หลาย
เออตอนนี้ก็ผมสิ
งวดนี้ก็
เป็นจังได
มันก็บ่เจ็บ
ฝันเกี่ยวบ่มีตัวใดแน่
เจ็บในท้องมันก็บ่ค่อยได้ฝันปานใดพักผ่อนกันพักผ่อนบ่เพียงพอ
ครับผมอ๋อ ครับครับสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรง
เออบ่ค่อยแข็งแรง
ครับเอาเอาใจซอยครับ
มันขึ้นอยู่เลขเจ็ดวะบ่เจ็ดหนึ่งก็เนี่ยหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่ว่าเจ็ดเป็นตัวตั้ง
อ๋อเจ็ดนี่มีติ
มี
ครับผม
เจ็ดตัวตั้งกัน
คัน
เฮาบอกไปเฮาบอกไปอย่างที่มันก็มันบ่ถึงที่มันก็สิลำบากคุณโยมมันโอ้ย
โอ้อันนี้มัน
ยอให้ไปหลายเที่ยให้จมๆไปหลายเที่ยแล้วมัน
อ่า เพื่อ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ก็เป็นแนวทาง
อ่าให้พิจารณาในการรับชมเนาะอาจารย์เนาะเออ
แล้วก็ก็ นั่นแหละยังว่าแหละ
สิลงทุนแนวใดไปก็ให้พิจารณาก่อนเนาะครับเนาะ
ให้เจ็ดไปหาหาใส่เอา
เออให้เขียนไปหาใส่เอาเนาะครับเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาหาอาจารย์บุญมีเพิ่นอยู่นี่พอดีพอดี
เราป่วย
ครับ
มัน
สุขภาพก็บ่ค่อยดีครับช่วงนี้เพราะว่า
การพักผ่อนบ่เพียงพอ
อ่าครับพรว่าท่านบ่เพียงพอพอมีกิจกรรมหลายครับในวัดก็ได้ เอาบ่หลังจากนี้อาจารย์เพิ่นให้แนวทางแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
โอ้
อ่าเพิ่นให้แนวทางว่ามีเกตครับผมเอาบัดที่นี้สิพาไปเยี่ยม อ่าเจดีย์อีพอปูจานแก้วเนาะ
โดจานแก้ว
พระแก้วมงคลครับผมประท่านผู้ชม อ่ากับลา
อ่าสาธุสาธุสาธุขอให้โชคดีขอให้โชคดี
ญาคู่พระอาจารย์ครับผมขอให้โชคดีสุขทุกคนครับปะสิพาไปเบิ่งพระธาตุพระเจ้าแก้วมงคลเนาะครับเนาะ
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีโชคดี
เจดีย์เก่าแก่ของเจ้า แก้วมงคลนะครับ ตะกี้เพิ่นเอิ้นตั้งแต่จานแก้วจานแก้วแต่ว่าชื่อเต็มเพิ่นชื่อว่าเจ้าแก้วมงคลเนาะครับเนาะ อันนี้คือโต๊ะบูชาครับผมนี่ โต๊ะบูชา พระธาตุเจดีย์ พ่อ เจ้าแก้วมงคลเนาะครับเนาะ เจดีย์เก่าแก่แต่ ดึกดำบรรพ์ครับผมเกิดมาก็เห็นโลด อันนี้ผม มาเยี่ยมอาจารย์บุญมีเนาะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภมาขอแนวทางนำเพิ่นเนาะครับ พอดีเพิ่นก็ให้แนวทางไว้เนาะครับผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม เจดีย์เจ้าแก้วมงคลเนาะครับเนาะมา บอกมากล่าวมาขอพรจากท่านเนาะครับเนาะเพราะท่านเป็นผู้เลิศล้ำ ทางบารมี ปัญญาอันแก่กล้าเนาะครับเนาะนี่คือพระธาตุของเพิ่นเนาะครับเนาะ ตอนนี้เวลาก็ ประมาณสิบ สี่นาฬิกาแล้วครับสิบห้านาฬิกาแล้ว สิบสี่ สิบห้านาฬิกาเสร็จแล้วล่ะครับผมบัดทีนี้ผมก็จะมานั่ง อ่า อ่าบอกกล่าวท่านอยู่ทางนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าแดดจังน้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สิมีแดดครับผม นี่ มองนี้มองผมสินั่ง เป็นมองผมสินั่งเนาะครับเนาะ นี่ครับมองนี้สินั่งครับสินั่ง บอกท่านว่ามาเคารพกราบไหว้ สาธุเด้อ เจ้าพ่อแก้วมงคลผู้ร่ำด้วยผู้ประเสริฐด้วยปัญญา บารมีแก่กา ที่พ่อข้าพระได้มาเยี่ยมเยียนนะครับผมมาบอกมากล่าวไก่จะได้ออกพรรษาแล้วเด้อครับเด้อ เออจังไดก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อพ่อได้กินได้ทาน ให้ได้สมนึกสมปรารถนาออกพรรษานี่ให้ได้ปัจจัยไทยทาน ได้มาทำบุญทำทานตักบาตรหยาดพบเด้อปู่เด้อ เจ้าพ่อแก้วมงคลก็ได้ ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อครับเด้อบันดลบันดาลให้ได้โชคได้ลาภเด้อครับเด้อมื้อนี้ มาเยี่ยมอาจารย์บุญมีครับผมเคยมาขอโชคขอลาภนำเพิ่น เลยมา บอกกล่าวกับ เจดีย์เก่าแก่ของเจ้าพ่อ แก้วมงคล เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชาต่อไปทางหน้าเนาะครับเนาะผู้ล้ำเลิศผู้ประเสริฐมารักสมรักษาบันดงไม้ จนได้อยู่เย็นเป็นสุขหนาสุดาเนาะครับสาธุเด้อปู่เด้อ ครับผมสาธุครับครับท่านผู้ชมครับอีพอข้าพาเราะก็เลยพามาหาแนวทางจากอาจารย์บุญมีเนาะครับเนาะ ไปเลยมาหาเจดีย์เก่าแก่ของอีเจ้าพ่อแก้วมงคล ผู้ล้ำเลิศผู้ประเสริฐด้วยปัญญา เพิ่นก็ก่อไว้ตั้งแต่สมัยใดก็บ่ฮู้เนาะครับเกิดมาก็เห็นโลด ก็เป็นเครื่องอ่าเป็นที่สักการะบูชาเคารพกราบไหว้ของชาวบ้านดงไม้และหลายๆตำบลหลายๆอำเภอนะครับเนาะ หลายๆจังหวัดก็ได้หูข่าวหูสื่อหูเสียงเนาะครับเนาะเอามื้อนี้ท่านผู้ชมครับ ก็ขอพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสาธุครับผม สวัสดีครับ